ท่านอธิการบดี จากชัยสุริวงศ์ และท่านผู้ สนใจในเรื่องดนตรีไทยซึ่งเป็น ศิลปวัฒนธรรมประจำชาติของเรา ข้อสังเกตในการ ประกวดกันวันนี้ ที่สำคัญมีอยู่อย่างหนึ่งคือ เพลงที่ประกวด เพลงที่ประกวดนี่ยากเกินไปสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา เป็นการประกวด ขั้นฝีมือหน่อยจึงจะน่าฟังกว่านี้แต่ก็น่าชมเชย ที่นักเรียนมัธยมศึกษา สามารถที่จะ มาบรรเลงประกวดได้อย่างเรียบร้อย ทุกๆโรงเรียน ส่วนจะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ตามลำดับนั้นก็ เป็นไปตาม ธรรมชาติเองนะ การประกวดก็ เหมือนการกีฬาที่ แข่งขันกัน ก็ย่อมมีแพ้ชนะ เมื่อรู้แพ้ชนะก็ต้องรู้อภัยอย่างที่บทร้อง เรากีฬาได้ว่าไปแล้ว ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ การบรรเลง นี่ก็เป็นเรื่องของครูที่ สอน การบรรเลงนั้น แต่ละเครื่องมือนี่ ต่างก็มีหน้าที่ต่างๆนะ วิธีดำเนินทำนอง ก็จะต้องแตกต่างกันบ้าง คือสังเกตดูบางโรงเรียนและก็เป็นว่าเป็นอยู่หลายๆโรงเรียน ดำเนินทำนองเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นซอด้วงซออู้จะเข้ขลุ่ย ดำเนินทำนองเหมือนกันหมดอย่างนี้ก็ เป็น คล้ายๆกับ ฝึกหัดทหารไปหน่อย ที่จริง เครื่องมือต่างๆในวงเครื่องสายไทยนี้ มีหน้าที่ประจำกันอยู่ อย่างเช่นซอด้วง วิธีดำเนินทำนองก็มีเก็บบ้างโหยหวนบ้าง แต่ว่าหน้าที่สำคัญคือเป็นผู้นำวง ดำเนินเนื้อเพลง ให้ถนัดถนีซึ่งผู้อื่นจะฟัง เป็นหลักได้ แต่และก็ต้องแสดงว่าเป็นผู้นำ ในเวลาบรรเลงนั้น ส่วน จะเข้ ก็เก็บบ้าง ห่างบ้างใช้สายลวดบ้าง ตามโอกาส ก็ ช่วยในการดำเนินทำนองบ้าง ส่วนขลุ่ยก็โหยหวนบ้างเก็บบ้างตามหน้าที่ไป ถ้าเอาเป็นขลุ่ยเพียงออย่างนี้ ก็ควรจะดำเนินเนื้อเพลง มากกว่าที่จะเล่น แต่ว่าเมื่อมีขลุ่ยเพียงเพียงออยู่เราเดียวก็เล่นบ้างได้ตามสมควร เพราะว่าที่จริงถ้า ตามที่ถูกแล้วควรจะมีขลุ่ยดิบอีกเราหนึ่งแต่ขลุ่ยดิบนั้นมีหน้าที่เล่น หัวหยอกล้อไปกับทำนองมากกว่า ที่ขลุ่ยเพียงอนั้นใกล้เป็นในทางดำเนินทำนองเป็นหลักเป็นเนื้อ ส่วนซออู้นั้น มีหน้าที่หยอกล้อยั่วเย้าไปกับทำนองเพลง คือจะดำเนินทำนองเพลงตรงๆบ้างแต่ว่าจุดสำคัญคือจะต้องหยอกล้อยั่วเย้าของทำนองเพื่อกระตุ้นให้ เพลงหรือผู้ผู้บรรเลงอื่นๆ เกิดความเร้าใจขึ้นมาด้วย นี่หน้าที่ของแต่ละอย่างผู้เดินทำนองเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ครูพยายามปรับวง ให้มีหน้าที่ต่างๆกัน ให้แลเห็นถนัดชัดเจนหน่อยแต่ว่าไม่ใช่ว่า มีหน้าที่อย่างนี้แล้วจะต้องทำหน้าที่ของตนไปอย่าง ไม่เหลียวแลดูผู้อื่น อย่างเช่นซออู้หยอกล้อโยเย้าไปซะจนจนน่ารำคาญอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้ ต้องนึกถึงความพร้อมเพรียงด้วยการบรรเลงหมู่มีความพร้อมเพรียงเป็นใหญ่เป็นสำคัญ ส่วนผู้กำกับพร้อมเพรียงก็คือ โทนรมนา นั่นมีหน้าที่ตี กำกับหน้าทัพของเพลง คือการตีให้ถูกให้แลเห็น ส่วนสัตว์ของเพลงเห็นประโยชน์ เห็นวรรคตอนของเพลงด้วย แล้วก็ต้องมีเล่นบ้างสายซึ่งเขาเรียกกันว่าสาย จะยืนกันอยู่ตลอดไปทั้งเพลงนี่มันมันก็ความน่าฟังมันก็น้อยไป ที่ที่ที่บรรเลงกันมาวันนี้ ตีกันหน้าทับเฉยๆตลอดไปทั้งเพลงทุกๆวง ก็ทำให้ ไม่รู้สึกกระตุ้นจิตใจในเวลาฟังของเพลงนั้นๆหรือบางตอนของเพลง การเล่นการสายก็ต้องดูทำนองเพลงด้วย ไม่ไม่ใช่สายในที่ที่ทำนองเพลงเขากำลังเรียบกำลังหวานอย่างนี้ก็ ไม่ถูกที่ คือถ้าทำนองเพลงเขาสนุกเขาอะไรตอนนั้นก็ควรจะกระตุ้นเขาบ้างอะไรบ้าง ส่วนจริงนั้นก็ต้องตีไปตามลำดับให้แลเห็นสามชั้นสองชั้นชั้นเดียว รักษาจังหวะย่อย ให้มั่นคงสม่ำเสมอ อีกอย่างก็คือแนว แนวที่บรรเลงกันวันนี้ บางทีก็ช้าเหลือเกิน ช้าเกินไป นี่ก็ไม่น่าฟังเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงนั้นขนาดของ กำลังจังหวะย่อมต่างกัน บางเพลงก็ควรจะช้าแค่ไหน เร็วแค่ไหนไม่เหมือนกันซึ่งแล้วแต่ทำนอง นี่นี่ก็แล้วแต่ครูผู้ฝึก จะต้องกำหนดดูให้ดี อย่าให้ ทำนอง ดำเนินนั้น ผิดแนวไป บางทีเวลาทอดช้าลงมาซะเหลือเกินทีเดียวเวลาบรรเลงก็ค่อนข้างเร็วหน่อย พอเวลาทอดใจร้องนี่ช้าซะจนแลเห็นมากมายอย่างนี้ก็ไม่น่าฟัง ก็ควรจะลดนิดๆหน่อยๆพอให้ ร้องสะดวกเท่านั้น อันนี้ก็เป็นการ คล้ายๆกับมา เลคเชอร์เรื่องทฤษฎีของดนตรีไทยไปหน่อย ไม่ใช่พูดทั่วไปและพูดทั่วๆไปแล้วผมขอแสดงความยินดีมากว่ามีผู้สนใจในเรื่องดนตรีไทยและก็มาฟังกันอย่าง อาคับข้างอย่างนี้ก็นับว่า น่า สบายใจว่า ศิลปะของวัฒนธรรมแขนงนี้คงจะดำเนินไปได้ไม่สูญ ก็นับว่าเป็นโชคดีของเมืองไทยเราเหมือนกัน ที่วัฒนธรรมจะยืนยงต่อไป ก็ นอกนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะกล่าว ก็มีอยู่อย่างเดียวว่าขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ หรืออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น สวัสดี
ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มนตรี ตราโมทที่ได้ให้ข้อคิดเห็น กับพวกเราทุกคนนะครับ